มาแล้วนะครับสิทธิ์ขั้นสูงสไตล์เด็กแรปเด็กแนวนะครับผมถ้าใครชอบแนวนี้ก็อย่าลืมซื้อกันไว้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดผู้หญิงและก็ชุดผู้ชายนะครับจะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับเปิดขายแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับผมสุสานซ่อนทรัพย์นะครับกิจกรรมใหม่ที่มีของดีเยอะแยะเลยนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับเราสุ่มไปเรื่อยๆถ้าจนกว่าเราจะได้ประตูใหม่นะครับผมนี่นะนี่ผมได้ประตูใหม่มันก็จะได้เราก็จะได้ขั้นต่อไปที่มีรางวัลที่ดีกว่าเดิมนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับปลุกเฮียนเซียนบูย่านะครับผมกิจกรรมตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกาจนถึงวันที่หกพฤศจิกายนนะครับผมเพียงแค่เราได้บูย่านะครับเราก็สามารถรับรางวัลตามที่กำหนดไว้เลยนะครับผม
มันใหญ่เว้ย
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนานนะฮะก็วันนี้ผมที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับส่วนหนึ่งก็คือผมไม่ค่อยมีเวลาลงนะครับ
ออกจากบ้านมาถึงก็สองร้อยแล้ว
เพราะว่า
ห้านาทีพอ
ผม ไต่แรงค์ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อยู่บ้านแคมป์นะครับ ยังยังหาเวลาที่ลงตัวในการลงคลิปไม่ได้นะครับผมก็
อืม พันห้า คู่ที่ไม่กล้าไม่ได้
เดี๋ยวตอนนี้อยู่บ้านแคมป์เบคอนนะครับผมนะก็เดี๋ยวอาจจะมี stream แล้วนะครับ
พันห้าร้อย
ผมก็ตอนนี้
อ๋อนึกว่าพันห้าร้อยซีซี
กำลังขาดอุปกรณ์นะครับ ผมเดี๋ยวต้องไปหาซื้ออยู่ประมาณ สองสาม อย่างนะครับผมก่อนที่ผมจะ stream นะครับ
พันห้าร้อยซีซีน่าจะเดินหน้าทิ่ม
โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมไต่แรงค์มาจนถึงแต้ม หกพัน สาม เอ้ย หกพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับผม
แขนเค้กหัก
น่าน่าจะ หกพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็คือถ้าผมเอาตรงคือถ้าผมชนะตาเนี้ยคือผมจะขึ้น
แต่คนที่ใช้ แบบ
ขึ้นแกรนมาสเตอร์สี่ดาวนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะเท่กันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคนก็แกรนมาสเตอร์สี่ดาวนะครับผมตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไต่มาถึงขนาดนี้นะครับตอนนี้ผมติด
ไม่เชื่อหรอก
top ประมาณ top เจ็ดสิบ ระดับประเทศนะครับผมก็อ่าก็สิ่งที่ผมสอนทุกคนมันก็ทำมาได้จริงๆนะครับผม
คือใครที่ มา อยู่ที่เลย
ซึ่งผมอยากจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่า
คือฟัง
ถ้าผมจะเดินเกมถ้าผมจะไต่ rank จริงๆเนี่ยตั้งแต่ rank Gold ยันแกรนมาสเตอร์ที่ผมทำมาเนี่ยผมสามารถทำจริงได้หรือเปล่าหรือว่าผมมีดีแค่สอนนะครับผมและผมก็พิสูจน์ให้ทุกคนดูได้แล้วนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่
หม้อมองอ่านร้อยซีซี แต่ก็ ว่าแต่ก็กดออกที่ก็มี
rank แกรนมาสเตอร์นะครับเฮ้ยมีคน
กระดาษ
แล้วผมก็จะอยู่ให้จนจบ season เลยนะครับนะก็แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะผมไต่แค่
เป็ดเป็ดเป็ดมา
season เดียวนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยนะครับมันต้องเป็นคนที่มีเวลา ให้กับคือต้องเป็นคนที่ว่างจริงๆนะครับผมและตอนนี้คือผมแทบจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะเพราะผม
โอ้
ข้างบนนี้
มัวแต่เก็บแต้มอยู่นะครับผม
มอง เขาบอก
แต่ก็อ่ะโอเคเดี๋ยวเราแค่ทำซีซั่นเดียวไว้ก็ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับทุกคนก็จะรู้นะครับสำหรับสำหรับใครที่ติดตามซีซั่นนี้ก็จะรู้ว่าว่าผมเคยขึ้นแกรนมาสเตอร์นะครับผมนะ
ที่ว่ามันตัดประตู
เออ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีคนเอ๊ะมันมีเสียงตรงนี้อือเกือบละ เกาะก็ไม่มีเกือบตายเลยผมอะ โอเค ได้แล้วหนึ่งคิวนะครับ ยังมีหนึ่งตัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห มาปุ๊บก็ก็เจอคนเลยนะ
เนี่ยพี่แถว
มาปุ๊บก็ตึงเลยนะทุกคน โอเค น่าจะไม่มีคนแล้วผมขอเก็บตาล่าแป๊บหนึ่งนะครับ
ตามผมหน่อยแบบ บอกมันไปว่า
รอบนี้เหมือนจะเกมไม่ค่อยตึงนะ ผมว่า แต่ว่าน่าจะมีตี้ตึงอยู่ประมาณสอง สองตี้นะ เพราะว่าเหมือนเห็นแวบๆอยู่นะครับ ตอนหน้าล็อบบี้ที่วิ่งกันเยอะๆนะครับ มีชุด เอ้ย หืม โอ้โห ปืน เอ็ม โฟร์ เบาจัดนะ <laughs> เข้านัดละ สิบสอง สิบสาม เองนะ นี่เกาะเขาเริ่มแตกแล้ว นัดละ ยี่สิบ แล้วครับ โอเค เขาโดนซ้ำว่า ที ทู เอ็น นะครับผม เน่ แคน แคนนี้
เฮ้ยกับดักระเบิดกับดักระเบิดระวัง
ค่อนข้างที่จะหลายสาขานะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมยิงใครแตกหรือว่า หรือว่าคนปลอมชื่อก็เยอะนะ แต่ว่าคนนี้น่าจะจริงๆนะ น่าจะคนจริงๆนะ
อยู่ตรง
ว่า เชิงเขาพอได้อยู่ หลบกระสุนเก่งอยู่นะเมื่อกี้
แบบ
โอ้โห
เรือเนี่ยข้างหน้า
ขอหลบไป
ตัวที่อยู่ตรง
ฟาร์มของก่อนก็แล้วกันนะครับ เหลืออยู่ สามสิบเก้า คนนะครับผม วงแรกได้โผล่มาแล้ว เออ แต่ว่าคนก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าจะตึงหรือเปล่านะ แต่ว่าไม่คิดว่าน่าจะตึงนะครับทุกคนนะ โอเค ก็ ก็เดี๋ยวผมจะ stream แล้วนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาดูหรือเปล่านะ
บอก
เออ เพราะว่าผมก็ห่างหายจากวงการไปนาน <laughs> ได้ แต่เมื่อไหร่ล่ะ ก็ยังอยู่อยู่นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าลืมใครว่างๆก็แวะมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าผมจะ stream นะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับผม ตอนนี้ขาด ขาด รู้สึกว่าจะขาดเรื่องอินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ตที่บ้านแคมป์ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะครับผม เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะติดเองได้หรือเปล่า เดี๋ยวสั่งมาติดเองเลยนะทุกคน โอ้โห ไม่ไหวละ เน็ตมันไกลเกินเนี่ย ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวผมขอไปตรงนู้นก็แล้วกันนะ เผื่อจะมีคนนะ อ้าว โอเค พี่ลิศบอกมี มีตัวตรงบ้านเขียวนะครับ โอ้โห ผมวิ่งมาแบบเล่นนานมากอะทุกคน จนวง วงมันบีบมาวงที่สองแล้วอะ ยังไม่เจอใครเลยนะฮะ โอ้โห ทำไมมันหาคนไม่ค่อยเจอ แต่ว่าคนก็เหลือตั้ง ยี่สิบแปด คนเลยนะ
ขึ้นมาแนวล็อก
มันก็ยังเยอะอยู่นะครับ ถ้าเพิ่มอีกสอง สองคนก็เป็น สามสิบ แล้วอะ เหลือตั้ง สามสิบ คน เอ้ย อุ้ย ทำไม
เดี๋ยวลงแล้ว
ดาวไวจัด <laughs> โอ้โห พี่จัดเรา
วิ่งไปในบ้าน
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย อื้อหือ ตรงนี้ก็มีนะฮะ โอ้ย เอาตรงไหนก่อนดีเนี่ย ชิบหายละ โอเคเพื่อนซ้ำชุบได้นะฮะ โอ้โห นึกว่าจะโดนซ้ำละ บนเขามีนะครับผม บนเขาแล้วก็บ้านเอล เฮ้ย เอาตัวไหนก่อนดีเนี่ย โอเค
แล้วดาว
ตรงข้างล่างยังไม่เห็นนะฮะ
เดี๋ยว
เออ อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย อื้อหือ ไปอยู่ตรงบ้านเขียวมุมนู้นแล้ว อืม ทำไมโดนสามทิศสามทางเลยนะ เดี๋ยวเอาตัว เอาสักตัวหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะฮะ ไอตัวนี้เหมือนจะอยู่บนเขาหรือเปล่า เสียงมันเก็บเสียงอะ ผมมองไม่เห็นอะ ตรงไหนวะ เฮ้ย อุ้ย อยู่ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้โห โอ้ย โอ้ย อื้อหือ ดีนะเขาเล่นปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โห เกือบตายนะฮะ
อืม
ถ้าผมล้มตรงนั้นผมน่าจะโดนซ้ำนะ ตรงเสาไฟฟ้ามีอีกหนึ่งตัวนะฮะใช่ไหม เอ้าไม่ใช่ตรงไอ้วอลขาววิ่งไปเสาไฟฟ้าละเอ้ยวิ่งหนีแบบนี้ก็ชิวสิครับเรียบร้อยล้มหนึ่งฮะ หมดยัง
มึงจูเก่งนักนะมึง
โมโห อย่าง <laughs> อย่างวุ่นวายนะตรงนี้คือคือผมว่าทีมเขาไม่น่าตึงนะแต่ว่าจุดจุดที่เขายืนยิงแต่ละจุดอ่ะมันมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบพวกผมนะฮะมันก็เลยทำให้มันมันเล่นยากนะเนี่ยไอ้ตัวนี้รู้สึกจะเล่น เอส วี ดี หรือเปล่า ยิงแบบโคตรเจ็บนะครับยิงพี่จันนี่ไงยิงพี่จันเม็ดเดียวล้มเลยนะเมื่อกี้ เหลือสิบแปดคนแล้วนะครับสิบแปดคนสิบแปดคน หาคนไม่เจอเลย ตอนนี้ผมได้มาสี่คิวนะครับเหมือนผมจะเห็นมีแคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแคนนอนน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแคน ที ทู เอ็น นะฮะ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้นะครับจำไม่ได้ละเห็นแวบๆหนึ่งนะครับที่เขาฆ่าไป อาจจะเป็นแรงตึงก็ได้นะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ตอนนี้เราประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเหลือสิบเจ็ดคนวงก็ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันบ้างนะ เดี๋ยวขอแคมป์ดักวงก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เราอยู่ในวงแล้วก็น่าจะมีตรงโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลนะถ้ามีก็น่าจะวิ่งมาจากทางนั้นนะ อืม โอเคไปแล้วพี่จัดเรา
โอ้ฉะเชิงเทรา
โอเคเดี๋ยวเราตามไปเลยก็ได้นะครับ อืม
อะไรนะ
ตรงไหนอะ ไม่มีนะเอ้ยนี่ไง
อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
แคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฆ่าไปอีกแล้ว ตอนท้ายเกมน่าจะได้เจอกับตี้เขานะหรือไม่ก็อาจจะเจอตอนนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ยินเสียงปืนเอ้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอืมตรงนั้นมีคนนะอุ้ยสองคนด้วย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอุ้ยอุ้ยอย่าล้มอย่าล้มน้องอย่าล้ม
เจ็บมาก
เอ่อตรงโอเค ตรงไอวอลมีไหมอ่ะไม่รู้นะครับตั้งไอวอลไปก่อนนะเซฟชีวิตอ้าเรียบร้อยล้ม <laughs> ล้มแล้วมีคนระเบิดสูตรมาระเบิดสูตรกลับไป ตั้งปั๊บโอเค ไอวอลมันไม่มีนะครับเขาวิ่งเข้าไปแล้วโอ้โหเสียดายระเบิดไม่โยนดีกว่า อืม วิ่งไปบ้านไม้นะครับ เอ้ยข้างในก็มีเอาตัวข้างในก่อนก็แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บโอ้ยมีตัวตรงนู้นด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยสับขาหลอกเก่งยิงพวกนี้ เอาโยนโยนโยนไปเถอะเออ น่ะ <laughs> สุดท้ายก็โยนไม่โดนโอ้ยเอ้ยนี่ใครมันเล่นระเบิดวะเนี่ยโอ้โหแคนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังอยู่นะครับ
บ้านไม้บ้านไม้
เปิดไว้เปิดไม่ติด กดไม่โดนปุ่มยิงนะฮะ เหมือนจะมีตัววิ่งมาตรงนี้อันแน่เห็นนะครับเห็นนะครับอืม ล้มไปดิ ยังเหลืออีกนะโอเคหมดนะครับผม สวยพี่สวยห้าคิวแล้วนะครับตอนนี้ เบคอน Cake XI นะครับ เก็บห้าไปแล้วสำหรับเกมนี้เขาจะขึ้นแกรนมาสเตอร์สีดาวได้มือไร โอ้ยไอวอลเยอะจัดเลยนะครับศพนี้มีระเบิดด้วย โอเค ผมชอบซองยาวมากกว่าซองควงนะครับผมขอเล่นซองยาวดีกว่า เฮ้ยทุกคนผมเจอละน่าจะตี้นั้นนะครับผมเพราะว่าเหลือแค่เหลือแค่สี่คนนะครับผมแล้วเขาก็ยิงกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปตุ๋ยเขานะครับ เราต้องรีบไปตุ๋ยเขาตอนที่เขากำลังบวกกันตรงสปอตไลท์พี่เฮ้ยก็นั่นไงใช่จริงๆด้วยนะครับตี้ตึงนะตี้ตึงนะทุกคนต้องแบบนี้ต้องไปเซิงนะครับเดี๋ยวผมจะไปเซิงมันเอง เอ่อนั่นอยู่ตรงสปอตไลท์หรือเปล่าไม่แน่ใจเออใช่จริงๆด้วย เอ่อกี่ตัว กี่ตัวรายงาน อืม น่าจะตัวเดียวนะเท่าที่เห็นเรามีระเบิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเล่นได้สบายนะครับหนึ่งหนึ่งได้สบายสบายนะครับเอาระเบิดสูตรไปกินตัดเลือดเขาไปก่อนถ้าเขาไม่ล้มอย่างน้อยเขาก็เจ็บหนักนะครับผม เอ้ยโดนเท่าไหร่โดนหกสิบเก้าทำไมระเบิดผมเบาจังวะเขาน่าจะก่อสี่อุ้ยอุ้ยหูกระทะทุกเม็ด กระทะทุกเม็ดโอ้โหตั้งไอวอร์ด้วย อ้าวโดดอย่างนี้ก็โอ้โหอย่างโลกนะครับคนนี้ ผมยังไม่โผล่เขาก็กระโดดยิงมาแล้วอ่ะ เอ้านักเรียนนะมีนักเรียนด้วย มีแคนนักเรียนแคนร้อยเปอร์เซ็นต์แคนนอนน้อยเอาเหลือคนเดียวนี่ เอาเหลือคนเดียวหลังเสาไฟ เอาระเบิดสูตรไปกินนะเพราะฉะนั้นผมรู้ว่าคนนี้เขาคือใคร แอะเรียบร้อยตายนะฮะ โคตรชิวนะเกมนี้นะครับผมแกรนมาสเตอร์สี่ดาว Booyah นี่โคตรเท เทวลาทุกคนถ้า Booyah ผมแกรนมาสเตอร์สี่ดาว นี่ โอเคครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตอนนี้สี่ดาวแล้วกู้